ของเรา
แค่จะมาบอกว่า
แทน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  แทนแทนแทนเอาไงแทนจะเอาตัวไหน แทนจะเอาตัวไหน มันมาลำโพงอะไรวะเนี่ยมันมาลำโพงอะไรวะเนี่ย
ดึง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  ดึงดึงดึง
อีกมือหนึ่งเขาเอื้อมไปจ่อสายไฟเขาเอื้อมไปต่อน้ำมันเขากอกสายไฟอยู่ เขาต่อน้ำมันเขากอกสายไฟ เขาทำพร้อมกัน แล้วมึงมาวนอะไรกัน อีกมือหนึ่งเขาเอื้อมไปจ่อสายไฟเขาเอื้อมไปต่อน้ำมัน แล้วมึงมาวนอะไรกัน เหี้ยเนี่ย
มีกล้องไหมเนี่ย เมื่อกี้มีใครดูกล้องไหมเนี่ย
อะไรกันวะเนี่ย
เอาอีกแล้วพี่ฟอกับพี่อเล็กไม่ได้เล่นอีกแล้ว
คู่นี้อีกแล้วเหรอ
อยู่ไหนกันบ้างครับ ก่อน
บีมบีมสวนกับพี่ป๊อกเมื่อกี้นะ
ก่อนโหวตประมาณสามสิบวิ
อยู่ reactor ขวาบนตั้งแต่เริ่มเกม
บีมอยู่ตั้งแต่ลงมาเลยนะบีมอยู่ซ้าย
อยู่ขวา
เอาง่ายๆนะฆาตกรไม่รู้มือกันมากอ่ะ <laughs> ฆ่ากองติดกันเลย
บีมทำ quest อยู่ซ้ายแล้วก็ลงมาเจอพี่ป๊อก
ตั้งแต่ออกจาก dropship ก็กดเสางานวัดอะแล้วก็วิ่งไปซ้าย ทิ้งถังขยะแล้วก็ลงมา weapon แล้วตอนนี้อยู่ห้อง commu
เจอเจอเจอใครมั่งเมื่อไปซ้ายอะมาร์ค
จูนวะตอนหน้าหน้ายานเลยเจอพี่จูนแค่นั้นแหละหน้ายาน
หรอ
เอ้ยแล้วแล้วก็สวนสวนก็ใครห้องไฟอะพี่พี่ใหม่
คือคืออยากรู้ว่าโซนซ้ายอะใครเว้ยเพราะว่ามันมีอยู่แค่ประมาณสามจุดและที่เหลือมันอยู่จุดที่ที่แอดมินมันจับไม่ได้ แล้วบอกว่าศพมันน่าจะอยู่โซนนั้นใช่ไหมใช่ไหมพี่ไข่หวาน
คนที่ฆ่าคนแรกก็คือโซฮานครับ
ฮะ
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 ตอนแรกอะผมอยู่กล้องเว้ยแล้วเขาวิ่งเล่นกันสามสี่คนอะตรงนั้นอะเออและมันและแล้วศพมันเป็นสองศพแต่โซฮานยังยืนอยู่และฆาตกรอีกคนนึงอะผมจำไม่ได้ว่าใครวิ่งอีกคนหนึ่งแต่วิ่งไปแล้วอ่าแต่ศพเนี้ยคนที่ไม่ได้ฆ่าแน่ๆน้องบีมกับสีแดง
แต่บอกตัด
สีดำสีดำเป็นผู้
ตัด
พี่ไปไหว
บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัดตัดสามคนนี้ออก
พี่ฟังผมก่อน
แต่บอกว่าพี่ใหม่ไม่เป็นพี่
เออผมไม่ได้วิ่งวนผมอยู่กับป๊อกของแอดมินแล้วมีคนตายหมดเลยวิ่งขึ้นมา
ใช่พวกพวกป๊อกเลยแยกแยกกันหา
ใช่เหรอเหรอ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
ใช่ ผมอยู่กับป๊อกของแอดมิน
คือคือถ้าตัดห้าคนน่ะจะเหลือแค่สามคนพี่ก้องพี่จูนพี่เบรี่แทนแล้วพี่ไข่หวานบอกพี่จูนก็มีมีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่าเราเข้าเขากันสองเรื่องแล้วแต่เพราะว่าสามคนเนี่ย
จูน ไม่อันนี้อันนี้มันรอบแรกนี่มันรอบแรกถ้าถ้าถ้าโซ
ว่า
บอกอะไร
ฮานกับ
ก็ศพศพ
จริงวะ
กับกับเขาอยู่จริงน่าจะเป็นกล้อง
รอบแรกครับพี่
ว่าแต่ศพมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอาตกอยู่เวกเตอร์
ศพอยู่ตรงไหนเนี่ย
สามคนนี้นะพอคิดว่าสามคนนี้นะไม่เกินนี้
ขวา
<laughs> ไข่หวานป๊อก รู้เยอะจริงๆรู้เยอะจริงๆนะ <laughs> เขารู้เยอะจริงๆเลยรู้เยอะเกินไปแล้วพี่ใหม่เราจะโบยพี่ใหม่แล้วกันนะฮะ เราจะเราจะฆ่าคนที่อยู่ข้างๆแล้วก็โบยพี่ใหม่แล้วกันนะฮะ เรามาทำหน้าที่รปภก่อนแล้วกันนะ เอ่อมีมาร์คเดินขึ้นมาฮะ มีมาร์คพี่จูลี่เดินเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็มีเอ่อไข่หวานนะฮะเดินอยู่ด้านล่าง ป๊อกมันอยู่อะ ป๊อกมันอยู่อะเฮ้ยป๊อกมันหาย หรือว่าป๊อกลงท่อไปแล้วไปเราเป็นฆาตกรที่มา สวัสดีพี่ใหม่สวัสดีครับเอาไงดีวะเนี่ยโดนสงสัยแล้วอะสวัสดีพี่ใหม่สวัสดีครับ
เฮ้ย ที่ไหนน่ะ
เจอศพสีชมพูว่ามันอยู่ห้างข้างๆห้อง commu อะเหมือนไอ้ที่ว่าใกล้ๆห้องทำ quest ยิงปืนอะไม่เห็นศพนะแต่มันขึ้น report อะไม่รู้ว่าศพมันไปอยู่ตรงไหน
ถ้างั้นก็คงจะเป็นแบรี่แทนอะเพราะวิ่งมาทางซ้ายเมื่อกี้
อ๋อ
ฮะแทนวิ่งซ้ายยังไงเออแทนยังไม่ได้ออกไปไหนเลยพี่เอาอย่างงี้ว่า
อยู่ตรง ถ้าอยู่ข้างข้างซ้ายห้องห้องคอมมูมันจะมีมันจะมีมุมอับปะตรงนั้นอะที่มันเป็นปืน
แทนยังอยู่ในแอดมิน
ไม่
อะ
ใช่แต่ว่ามันไม่เห็นศพอะเพราะว่ามันขึ้นปุ่ม
ที่มัน อ่า
report แต่พยายามหาแล้วไม่รู้ว่าศพมันอยู่ตรงไหน
ใช่ผมเคยโดนพี่จูลี่ฆ่าตรงนั้น
แม่
แต่เอาจริงป่ะศพเนี้ยแป๊บเดียวผมผมอยู่ผมดูชีพจรอยู่มันแป๊บ
ตบ
น่าเออน่าน่าจะตายตอน
เดียวเองตั้งแต่
react ระเบิดอะ
ไม่ไม่
น่าจะ
ใช่
ไม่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 
ฆ่าน่าจะ
ผมยังอยู่กับมาร์ค
ไม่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 
แล้ว
อยู่
ไม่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 ทุกคนทุกคนไม่ไม่ไม่มันตายก่อนหน้านั้นแล้วบอกเช็ค
กดไอ้นั่นเลยหรือเปล่า
ได้ตายกันแล้วแล้ว
แล้วแล้วปอก็ไปยืนดูแอดมิน
ตอนแรกอะผมกลัว
แล้วมันเพิ่งมี react
ตอนแรกอะผมกลัวกลัวสีขาวอยู่เว้ยผมเลยวิ่งหนีแต่เขาอะเขาวิ่งแวะเขาวิ่งแวะแอดมิดแวะชีพจรผมก็เลยเอาไปแวะดูแล้วมันตายไปแล้วสีม่วงคุณเป็นฆาตกรแน่ๆเลยครับ
ใครใครใคร
เอ่อแล้วมาร์คนั้นมาร์คก็ต้อง protect พี่ได้เพราะว่า
เราผมไม่รู้ผมผมผมขึ้นมาจากห้องใช่ผมขึ้น
ไม่มาร์คอยู่กับจูน
ใครเป็นคน
มาจากห้องจืนแล้วเห็น react ระเบิดผมเลยไปเช็คดูชีพจร
ใครเป็น
ใช่พี่จูนก็อยู่ใน
ว่ามันตายแล้ว
ใคร
ห้องแอดมินเดินอยู่ตรงลาวาผมไม่ได้ทำอะไรเลยเกมเนี้ย
ใครไปกด react ใครไปกด react ทางด้านขวา
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวจูน จูนกับมาร์คกดเลี้ยขวา
แล้วระหว่าง
แล้วทำไมแทนเห็น
ระหว่างนะ
ทำไมแทนเห็นจูน จูนไม่เห็นแทน
อยู่ตรงลาวาพี่ก่อนหน้านี้ไงทำไมมันมาอยู่ที่ผมหมดเลยวะเนี่ย
อ้าว ก็จริงๆอ่ะจูนจูนยืนแล้วจูนก็มองอยู่ไม่เห็น
อยู่ตรงลาวา
vision จูนไม่เห็น
เอ้าแทนก็แทนกันเดินออกไปหน้าประตูผมก็ยังเห็นพี่ยืนอยู่ตรงลาวาผมเลยเดินกลับมาแล้วก็เจอมาร์คสวนออกมาจากห้องห้องไอ้ที่พ่นฟุตฟุตอ่ะ
ฟุดฟุดฟุด
เพราะว่าผมดูมาร์คมาร์ควิ่งตั้งแต่ตรงขวาวนมาเลย
แต่ว่าเว็บเนี้ยมาร์คไม่ใช่มาร์คมากด reactor ขวา
มาร์คไม่ใช่มาร์คไม่ใช่
มาร์คมากดขวาบนกับจูน
ผมกดซ้าย react
มีด้ามาผมพูดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วมัน
กด
หมดเลยหมดผมเลยก็ได้จริงๆผมไม่มีใครปุ๊บไงแต่ผมว่าอยู่ในห้องแอดมินต้องนานแล้ว จริงไม่มีไม่มีใครปุ๊บจริง
คือทำ quest อยู่อยู่ห้องแลบอะ
เฮ้ยน่าจะโหวตมั่วเลยหรือ
ลงมาทางข้างล่างถึงเจอศพอะ
เฮ้ยโหวตช่วยแทนโหวตช่วยแทนเออ
เฮ้ย
เชื่อใจเชื่อใจ
ได้ได้อยู่อยากได้อยู่
ยังมีใครเชื่อใจแทนอยู่
แต่แต่ก็แบบผมดูพี่ผมก็แบบนี้แหละพี่ ถึงว่าจะไม่ใช่
พี่ใหม่ตาย แทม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 อ้อยลมดีจังเลยนะเนี่ย เอาละครับไปทางด้านขวาดีกว่านะข้าทางด้านซ้ายนี่มันเบื่อแล้วอะไปทางด้านขวาดีกว่า สวัสดีน้องมาร์ค น้องมาร์ค น้องมาร์คไปทางขวา ตึ๊ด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 มีใครดูกล้องไหมเนี่ยเฮ้ย react ระเบิด react ระเบิด react ระเบิด กดทางขวาดีกว่าเมื่อกี้น่าจะฆ่ามากเลยวะ ผมพลาดแล้ว ตืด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 เฮ้ยประตูปิดตรงนี้ ตืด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 เราจะฆ่าใครดีอะฆ่าใครแล้วโบยใครดีอะความสนุก ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ไว้ทุกคนพี่จูลี่น้องบีมเฮ้ยยังไม่มีใครตายเลยเหรอยังไม่มีใครตายเลยอะได้ยังไง เฮ้ย
ว่า
ว่า
ก็แค่จะมาบอกว่า
ว่า
ไม่มีอะไร
ถุย
ว่าพี่ป๊อกเป็นใช่ไหม
เอา
มัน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 น่าสงสัยแต่แต่มันก็แบบไม่ไม่
เฮ้ย แต่
ไม่ค่อยอะไรมันไม่มีข้อมูลเยอะเว้ย
แต่ ผมสงสัยคนนึง มันมีการกระทำของฆาตกรโผล่มาคนหนึ่งเว็บเนี้
เว็บที่แล้วอะเหรอ
แค่แค่แบบหัวหัวใจมันรู้สึกเว้ย
ย พี่แทนมาถึงทำไม ตอนเริ่มเริ่มเลยเริ่มเว็บเนี้ยพี่มาถึงพี่วิ่งตรงไปเช็คชีพจรเลย
แทนโดนเลย เอาฟองฟองหิวหลุด
ไม่รู้อ่ะพี่ก็เช็คอยู่อีกแกวนมาสามตาเวฟติดอันเนี้ย
ไม่มี
มันคือการกระทำของฆาตกรนะพี่ เพราะว่ามาถึงมันเพิ่งเริ่มมันไม่มันไม่มีทางมีคนตายอยู่แล้วพี่
ไอ้
แต่พี่วิ่งไปเช็คที่ประจรเลย เพราะว่าฆาตกรมันไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว
เฮ้ย
ใช่พี่อ่ะพี่เดินขึ้นเดินลงอยู่แค่เนี้ยจริงถ้ามีใครสังเกตนะ จริง
อ้าวแล้ว
พี่พี่จูน
พี่เดิน
พี่ไม่ไปทำ quest เหรอ
อยู่กับใครหรือเปล่า
แล้วพี่ไม่ไปทำ quest เหรอพี่แทน
อะไรนะ
ไม่ทำแล้วโดนจะโดนหมดเอาจากเครื่องเขาจะให้ฆาตกรฆ่าให้หมด
ใช่ พี่พี่พี่จูนอยู่ไหนหรือเปล่า
ตอนนี้เหรอ
พี่จุนอยู่ขวาบนกับผม
เจอเจอใครบ้างเปล่า
รู้สึกจะเจอบีมนะ
เอ้ยพี่จุนผมก็อยู่พี่
ก็ใช่ บีมบีมเจอพี่จูนในห้องแลบเพราะว่าบีมไปทำ quest quest เดียวกันด้วยก่อนที่พี่จูนจะออกจาก quest นั้นอะ แล้วบีมก็ลงไปข้างล่างไปทำ
คือป๊อกอะไม่
quest store ที่มันเป็นหินอะ
เอางี้ป๊อกสงสัยใคร
คือป๊อกอะตามพี่ไข่หวานเพราะว่าป๊อกไปเช็คเพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรเขาเลยแต่โอเคเมื่อกี้ quest เดียวป๊อกเสร็จ ก็คือตัดแหละแต่คืออย่างหนึ่งที่อยากถามตอนออกจากห้องขวาบนนะห้องอบไอ้น้ำอะกูเห็นมึงจะวิ่งเข้าไปไม่ใช่เหรอป๊อกทำไมมึงกลับมาวะ
วิ่งเข้าไปไหน
ไอห้องอบไอ้น้ำอะสวนสวนกันกับป๊อกกับพี่
ใช่
เอ๊ะ
ไข่หวานอะ
อ๋อกูไปกด
เหมือนบีมจะสวนกับพี่ก้องด้วยนะ
ไปกดสวิตช์ quest อ่ะ กดจึงนึงอ่ะ
อ๋อ
พอวิ่งมาเสร็จประตูปิดด้วยที่สำคัญ
โอเค
ประตูมันปิดตอนผมเดินเข้ามา
โอเค
มันปิดตอนตอนผมเดินเข้ามาข้างหน้าไม่ใช่หรอ
ไม่รู้สินะ
ไม่รู้กล้องมาทางนั้นก็ต้องรู้ดิเพื่อน
อุ้ยตายแล้วโดนสงสัยอีกแล้ว
ตอนแรกไปดูพี่จูนตอนแรกคิดว่าพี่จูนจะโดดท่อ
จะไปพี่แทนสามโหวตไปด้วย
นั่นดิอยู่แต่ในห้องเนี่ยผมไม่ทำ quest อะเอาจริงๆ
ว่าสองคนนั้นต้องเป็นฆาตกรแน่นอนที่โหวตแทนอะ
ก็คุณไม่มี quest ให้ทำไงครับ
เอาไงดีวะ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 หล่นแล้วเนี่ยตอนนี้หล่นแล้วไอ้ป๊อกมันไอ้ป๊อกมัน แทนแทน double kill ไปแทน double kill ไปแทน double kill แทน double kill แทน double kill เอาไงดีอะโดนสงสัยแล้วอะไอ้ป๊อกมันสืบไม่ใช่มันไม่ได้สืบเก่งหรอกแต่มันมันแค่มันแค่สงสัยผมแค่นั้นแหละ โอเค เงี้ยว เงี้ยวผมมาดูกล้องวงจรปิดครับไอ้ป๊อกกำลังไปไอ้ป๊อกกำลังไปไอ้ป๊อกกำลังไปไอ้ป๊อกกับพี่จูลี่ตอนนี้ไฟไฟดับใช่ไหม โอเคไฟดับไฟดับอยู่ไฟดับอยู่ มีการเช็คชีพจรอยู่ผมเช็คกล้องวงจรปิดอยู่เช็คกล้องวงจรปิดอยู่ ไม่มีใครมาแก้ไฟเลยอ่ะเงี้ยว <laughs> ไม่มีใครตายเลยเหรอวะเนี่ยทำ quest บ้างนะเดี๋ยวคนตายรอนานเราต้องรีบต้องรีบ ทำทำอะไรสักอย่างแล้ว อุ้ยน่าจะขึ้นมาเชือดแล้วก็ไป เอาใหม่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 เราแบบว่าเรากดเปิดปั๊บ เราเชือดปุ๊บแล้วเราก็ไป ยังไม่ได้เหรอมีใครอยู่ในดีไหมเนี่ย มันดูแอดมินตลอดอ่ะไม่ได้เราต้องฆ่าหมาก่อน เราต้องฆ่าหมาก่อนทำไมกูหลนจังวะตอนเนี้ยไม่มีความมั่นใจเลยไม่ไม่เราต้องมีความมั่นใจ เราต้องสวมวิญญาณความชั่ว ของเรา พี่จุลลี่
โดนโบอีกแน่ๆเลยเนี่ย
ต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตาเลย
พี่จุลลี่
ต่อหน้าต่อตาเลยเอาสิเอาสิ
ต่อหน้าต่อตาเลยพี่จุลลี่ อ่ะให้พี่จุลลี่แก้ตัวก่อน อ่ะพี่จุลลี่จะ
เอ
อ้าว
เห็นอะไรพี่
่อ ก็คือตอนแรกบีมเดินสวนพี่ไปปะ
ส่วนตรงไหนพี่
แถวแถวห้องหน้าห้องแอดมินอะ
หน้าห้องแอดมินเหรอ
เหมือนจะเห็นบีม
บีมดูกล้องนะบีมถ้าจะมีก็แค่บีมกับพี่ป๊อกมั้งอาจจะมีส่วนกันบ้างแต่บีมจำไม่ได้ไง
ทำไมพี่จูนไม่แทงปอกวะ
อ่ะ
พี่จุลลี่
คือ จูนดูที่ผจญใช่ปะยังไม่เห็นมีคนตายแล้วเดินลงมาสักแป๊บหนึ่งแบลลี่แทนเดินขึ้นมาแล้วพอเดินลงไปอีกนิดนึงพี่ก้องยืนอยู่กับศพมาร์ค
อ้าว
<laughs>
คือคือไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นตอนเชือดหรอก
มีคน
ว่าสองคนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องสองคนนี้แหละ
แต่เห็นว่าแทนพี่ก้องยืน
อ่าบริแทนถ้างั้นบริแทนเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อีกคนหนึ่งอ่ะเนี่ยสองคนนี้แหละคนใดคนหนึ่ง
ใช่อยู่ในสองคนนี้ใคร
เอาบริแทนออกก่อนก็ได้ง่ายดี
ไม่ใช่ผมจริงแต่ผมอยู่ในห้องเฉยทำไมผมโดนวะเนี่ยกูว่าแล้วว่ากูต้องโดดแน่เลย
เฮ้ยพี
ไอไอคนที่ไอไอ
กูอยู่ในห้อง
แทนเดิน
ถ้าเวลาฆ่าเนี่ยคนคน
ตอนตอนที่บีมบีมดูกล้องอ่ะเห็นทุกคนโหมาดูชีพจรกันหมดเลยอ่ะ
ไอเวลามันฆาตกรมันฆ่ามันวิ่งไปหลังศพใช่ไหมวิ่งไปหลังคนตายปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่จะวิ่งไปทาง
มันจะขยับอ่ะมันเหมือนมัน warp อ่ะพี่
เดินมาคู่กันเลยนะ
และสีม่วงอ่ะเป็นแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อีกคนหนึ่งไม่สีฟ้ากับสีน้ำเงินเนี่ยแหละ
เนี่ยเข้ามาด้วยกันสองคนเว้ยกูออกมาจากห้องอบไอน้ำอะแล้วก็ชวกเลยเมื่อกี้
เออพี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องพี่จูนใคร quest เสร็จแล้วมั้ง
ยังไม่เสร็จเหลือประมาณสอง quest มั้ง
ยังไม่เสร็จครับ
กล้องอ่ะ
ยังไม่เสร็จครับเหลือสแกนตัวครับข้างบนครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตามสองคนนี้ด้วยเอาพี่แจงออกก่อนใช่ไหมพี่
ใช่
ตาย
บริแทนเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ไป
ไม่ใช่พี่ไข่หวานเหรอ
ทำไมแทนตายวะ
แต่พี่จูนไม่แทงบอกนะเพราะขอตามกล้องแล้วกัน
ทำไมแทนตายวะ
อะไรนะ
ไอ้แทนทำอะไรก็ผิดนะ ไอ้แทน ไอ้แทนทำอะไรก็ผิดไอ้แทนแบบอะไรวะเนี่ยกูทำอะไรก็ผิด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์ สวัสดีป๊อก
แต่พี่จูนไม่แทงบอกนะป๊อกขอตามกล้องแล้วกันแต่พี่จูนไม่แทงบอกนะป๊อกขอตามกล้องแล้วกัน
แต่พี่จูนไม่แทงบอกนะป๊อกขอตามกล้องแล้วกัน
อ้าวอ้าว
อ่ ว
อ้าว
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 บีมครับ
ฮะ
บีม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 พี่เชื่อใจลืมไปไม่ต้องถาม จูลี่อยู่ไหนครับ
อยู่ขวาล่างค่ะ
กล้องอยู่ไหนครับ
ซ้ายครับกำลังจะขึ้นไปกดไอรีไอ
ใช่พี่ก้องอยู่กับน้องบีม
ระเบิด
ทีมเขาเหรอกล้องกล้องทีมน้องเหรอ
ฮะ ใครทีมใคร
ตอนแรกสีขาวเขาเดินตามสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอครับ
เดินตามใครผมตามใครผมไม่เห็นป๊อกนะเริ่มเกมมาผมยังไม่ขยับแต่ผมเห็นป๊อกยืนอยู่อ่ะแล้วผมก็ออกมา เพราะว่าผมอ่านดาวอยู่เมื่อกี้
ตอนที่บีมบีไปห้องกล้องวงจรปิดอ่ะเหมือนเห็นพี่ไข่หวานเช็คชีพจรปะ แล้วก่อนที่ไอ้นั่นมันจะแจ้งเตือนอ่ะ
อ่าอ่าใช่คือตอนแรกอะพี่ยืนอยู่ตรงตรงหน้ากล้องเห็นปะพอเข้าไปเช็คชีพจรปุ๊บมีคนตายไปแล้วแล้วก็ไปเช็คแอดมินแล้วก็วิ่งหาศพ
แล้วศพมัน
เพราะเห็นว่าในว่าศพอยู่ที่โต๊ะเลย
แล้วใครออก
ศพอยู่ที่โต๊ะกล้องมันก็ต้องเห็นดิกล้องอ่ะ
ทางขวาไม่รู้อ่ะพี่
ทางซ้ายหรือทางขวามุมมุมกล้องมันต้องเห็นดิตรงนั้นอ่ะ
อ่า
คือบีมบีมไปดูกล้องที่เห็นพี่พี่ไข่หวานดูชีพจรแล้วทีนี้จะดูไปอีกกล้องอื่นมันไม่ทันแล้วมันมีไอ้นั่นดังขึ้นอ่ะ
เริ่มเกมมาจนเข้าห้องอบไอ้น้ำข้างล่างไปแล้วณตอน reactor ดังนี้ก็ยังอยู่ขวาล่าง
ตอนเริ่มเกมคือไปห้องห้องแลบอะเห็นพี่ก้องบอกมี quest สแกนก็เลยจะไปดูว่าพี่ก้องไปสแกน
น่าจะเป็นกล้องนี่หรอมั้งคิดว่านะ
แต่เข้าไปก็ไม่เห็นพี่ก้องก็เลยวิ่งมาดูกล้องวงจรปิด
ขอหูดผลครับหูดผลครับเมื่อกี้นี้พี่จูลี่แทงต่อหน้าต่อตาผมเลย
ความน่าจะเป็นเพราะว่าตอนแรกบอกว่าจะเดินตามกล้อง
เราเชื่อที่ปองบอก
ฟองเลิกนะพี่ไม่พี่ไม่ขอยุ่งกับฟองอีกตลอดชีวิตเราเลิกกันฟอง ที่ผาย
เอ้ยคนชนะใช่ไหม
ก็พูดป๊อกมันไม่ได้เชื่อถือเหรอ
คือมองว่ามันเป็นอาถรรพ์แน่ๆเลยว่ะพี่อเล็ก
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป